โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกม ไม่ได้ในเกมดิในแบบ Roblox นะ map Blox Fruits กันอีกแล้วนะทุกคน วันนี้ผมจะมาทำการ รีวิวรหัสไก่ตันนะครับรหัสนี้เป็นรหัสไก่ตันราคา 69 บาทนั่นเองนะทุกคน แล้วก็ ตอนนี้ช่องของเราได้ถึง 4,000 subscribe เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ผมไม่มีอะไรแบบจะให้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการแจกรหัส ก็แล้วกันนะครับ แต่ผมจะทำการแจกรหัสแบบว่าไก่ตันเผ่า V4 ให้นะทุกคนฉลองแบบครบรอบ 4,000 subscribe นะไม่ใช่ครบรอบดิฉลอง 4,000 subscribe นั่นเองนะทุกคน แต่ตอนนี้มีคนตีแอดมินว่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนะทุกคนผมขอไปแจมก่อน เดี๋ยวเราเข้ามารีวิวกันนะ เฮ้ยโอ้โหตีโคตรไว เฮ้ยน่าจะเป็นโปรหรือเปล่า เราไม่น่าจะไปทันนะ แต่เรามี warp แล้วนะทุกคนไม่ต้องตีก็ได้เดี๋ยวเรามารีวิวรหัสกันเลยดีกว่า ตอนนี้ผมก็ได้แบบ 4,000 sub แล้วนะทุกคน ก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ช่วยกันกด Subscribe ให้ผมนะ ก็ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไป 5,000 นะทุกคนก็ใครที่ยังไม่ได้กดก็ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ วันนี้รหัสไก่ตันที่เราจะมารีวิวก็จะเป็นรหัสนี้นะทุกคน อย่างที่เห็นเลยครับ มีหมัด God mastery 1เอ้ย mastery 600แบบตึงๆเลยรหัสนี้ใครอยากให้ผมแจกรหัสนี้ก็ขอคนละ1ไลค์นะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยเจอกันวันเสาร์นั่นเอง แต่ก่อนจะถึงวันเสาร์อาจจะมีนอกรอบนะทุกคนพรุ่งนี้ผมก็อาจจะแจกนะ ว่าถือว่าเป็นการฉลอง 4,000 sub นะทุกคน ก็ฝากกดติดตามไว้ได้เลยนะครับ นี่รหัสนี้ก็จะมีผลแสงด้วยนะทุกคนผลแสงตื่นนะ ผลแสงตื่นด้วยนะทุกคนทุก skill นะบอกก่อน ผลแสงตื่นทุก skill อะดูครับ เฮ้ยผลวิ่งมา เราจะมีดาบ คู่โอเด้งของเรา mastery ก็ ให้มาแบบว่าพร้อมเล่นอยู่แล้วนี่ ไงทุกคนเดี๋ยวเราขอมาดูผลนะว่ามีผลหลักล้านไหมนะเพราะไอดีนี้แบบมีเงินถึง44ล้านเลยนะแล้วก็ fragment อีกเป็นแสนนะไม่มีใช้ไม่หมดอ่ะ โอ้ไม่มีผลอะไรขายนะทุกคน แต่ไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวสุ่มเอาให้ดูเลย เดี๋ยวเราจะค่อยไปดู item ข้างในนะว่าผลปีศาจ ของรหัสนี้เป็นยังไงนะ โอ้ได้ผล โอ้ได้ผลช็อป ไม่เอานะทุกคน นี่เรามาดู item ข้างในกันดีกว่าทุกคนโอ้โหดูครับ ดาบคู่แน่นอนครับโอ้โหมีเคียวเลยนะทุกคน mastery ดาบอื่นๆเนี่ยพร้อมเล่น พร้อมเล่นเฮ้ยมีสมอด้วยนะทุกคน เอาเรื่องจัดรหัสนี้ โอ้โหทุกคน item แบบตึงๆเฮ้ยมีแว่นโดฟาว่ะ เฮ้ยมีแว่นโดฟาว่ะทุกคนว่าไง เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ อย่างเท่นะทุกคนโอ้โห item แบบ จัดโอ้โหทุกคนดูผลดิ มีผลแดง2ผลนะผลชอโดกับผลแมมมอสนะทุกคน นะแล้วผลฟินิกกับผลพระด้วยนะรหัสนี้ เอาเรื่องจ่ารหัสไก่ตันนี้โอ้โห fragment ก็โหดอะดูว่าฮาคิ fragment ก็โหด แล้วก็มี เป็นทางด้านของเผ่าก็จะเป็นเผ่าV4นะทุกคนเป็นเผ่ามนุษย์นะ เป็นเผ่ามนุษย์V4นะ เฮ้ยโอ้ยไอ้นั่นวิ่งไวจังวะ มันใช่คนหรือเปล่าวะ เฮ้ยเขากำลังตีบอสอยู่ ขอแจมหน่อยนะทุกคนลองรหัสนี้แล้ว PVP ได้เปล่า เออ ไม่โดนใครเลย อะไรวะ โอ้ยทำไมไม่เล็ก เฮ้ยเขาไม่เปิด PVP วะทุกคน ไอ้นี่ไม่เปิดเฉย โอ้ย เราเอาสแต็กอะไรมาวะ ไอ้หมอนี่ต้องโดน <laughs> เฮ้ย โปโป แหลกจัด แหลกจัด ไม่โดนเฉย มาดิครับ หัดไก่ตันโอ้ยโอ้ยไม่โดนวะ ถ้ามันโปรมันยิงเราโดนแล้วนะทุกคน <laughs> ไอ้นี่มันยิงเราไม่โดน นี่ไง นี่ไงโดนเลย เฮ้ยเดี๋ยวมาลองเผ่าV4กันด้วยนะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นเผ่า tier 1นะทุกคน เห็น stack มันขึ้นค่อนข้างที่จะยากนะ โอ้ยไม่โดนใครเลย แน่ๆจะทำเหมือนโปรไง คือโปรมันยิงแม่นอะแบบปึ้งปึ้งเข้าหัวเลยอะ นี่ไงให้ไม่โดน ไม่โดน นี่ไงนี่ไง ดูเลเซอร์ไปเฮ้ย ไม่โดนไหม เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ นี่ไง โอ้ยมันแรงจังวะโอ้ยน้องชาย นี่ไง ไม่โดนหรอก ไม่นะฝีมือน่าจะพอกับเราอะมันฆ่าเราจะฆ่าเราไม่ได้ นี่ไงให้โดนไป เอาเรื่องดิ โอ้ยเอาดีงี้เอาดีงี้เฮ้ยโดนอะ เอาเรื่อง แต่มันเจ็บหนักไง มันเจ็บหนักนะ ไอ้โดนนะ ไอ้ไม่โดน โอ้ถ้าเราไม่แลกโดนเราไปแล้วเนี่ย เฮ้ยถ้าเราไม่แลกโดนแล้วล่ะ เหมือนเขาจะถอยไปตั้งหลักหรือเปล่า โดนเลเซอร์ไป โดนเลเซอร์เรา เล็งนายไปหน่อยนะเพื่อนเล็งนายไปหน่อยนะ นี่ไง นี่ไงโอ้โหตายเฮ้ย โดนเราตบเฉย บ่ไหวบ่ไหว เป็นไงทุกคนรหัสดีโอ้โหเอาเรื่องจัดนะ PVP ได้ด้วยนะแต่ว่ายังไม่เห็นเผ่าวิสี่อ่ะ ขอแบบเผ่าวิสี่หน่อย เขาจะกลับมาแก้มือกับเราปะวะ เขาจะกลับมาไหมเนี่ย ว่าเรามีแว่นดูฟ้านะแว่นดูฟ้าเรามันเก่งอ่ะ แว่นดูฟ้ามันตึงจัด อยากเห็นเผ่าวิสี่วะขอเลยนะคนแป๊บนึง ผมอึ้งกับแฟกเมนต์อ่ะแม่งให้มาแบบ100,000เลย โคตรโหดอ่ะอันนี้69 บาทนะทุกคน69 บาทนะรหัสนี้ ใครอยากได้ก็เจอกันนะทุกคนเพราะว่าผมจะแจก ฉลองครบ 4,000 ซับด้วยไง ก็ฝากทุกคนช่วยกันกดติดตามให้ถึง 5,000 ด้วยทุกคน อยากแบบว่าผมอยากได้แบบ สัก 5,000 อย่างเงี้ยกำลังสวยนะทุกคน ก็ฝากกดติดตามด้วยนะใครที่ยังไม่ได้กดนะทุกคน ก็เป็นกำลังใจให้กันนะ เหมือนเขาจะอยู่แถวนี้มาทุกคน เหมือนจะมีคนมาเพิ่มว่ะ แต่ขอแปลงร่างก่อนได้ไหมอ่ะ โหไม่แหลกโทรศัพท์ผมน่าจะร้อนนะทุกคน ปกติไม่แหลกไง อะไรก็ได้แล้ววะเดี๋ยวไปลุยกัน นี่เอาดิ มาแล้วพอวิซีเรา เดี๋ยวไปหาเหยื่อก่อน เอาไปไหนกันหมดนู่นไง โอ้ยเขาอยู่ข้างในอันนั้นบอกว่า นี่ไงเขาออกมาแล้ว เอาวีซีเราพังอาจแล้ว โอ้โห ไม่ไหวไง ไม่ไหวกับเราไง <laughs> ไม่ไหวกับเราไง เอ้ย มาเด้น้องชาย เอ็งไหวเปล่า เฮ้ย เผ่าปูนเนี่ย แต่เขาไม่ไหวก็เผ่าเราไง เรามันตึง โอเค ทุกคนก็เอาเป็นว่าจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะทุกคน ใครสนใจอยากจะได้เนี่ย ก็เดี๋ยวรอดูกันเลยนะทุกคนว่าผมจะแจกวันไหนนะ วันเสาร์ก็รอบนึงนะ แต่ฉลอง 4,000 ก็อีกรอบนึงนะทุกคน โอเค ทุกคนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน ไปแล้วเจอกัน